สวัสดีค่ะ วันนี้ ออกมาเที่ยวอีกวันหนึ่งของวันหยุดนะคะ และเป็นทางที่เล็กมาก เป็นเส้นทางที่เล็ก ขับได้แค่รถคันเดียว เวลามีรถสวนมาเราต้องแอบซะจนรถเราขูดบางครั้งก็มีขูดด้วยนะคะ ถ้าไม่มีฝีมือ <laughs> ค่ะ นี่นะคะทางที่มาเที่ยววันนี้เป็นทางที่เส้นเล็ก โอ้ย เลน เลนเล็ก ไหน
ศูนย์นี่คือหมดแล้วเนี่ย โอ้ย